ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเช้าครับผม สวัสดียามเช้าเช้ากับ ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ก็ให้เป็นเจแล้วเนี่ยเจจอย เมื่อเมื่อเมื่อก่อนเขาเรียกแต่อะไรนะสาวจอยน้องจอยทุกวันนี้ก็ให้เป็นเจแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย ตื่นเช้าเช้ามาก็ดูที่เช็ครถ จะไปวิ่งงานครับ ทอทง ปลำปลำกึบ เออเออกูจะไปกึบปั๊บ เอ๊ะพระวิชามานได้จ้ะ
ตามขาย จะให้ขนาด
อ่ะ
รถน้ำ
อันนี้ก็ทอทงกับ เขาจะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นเจ๊จอยแล้ว เช็คเที่ยวเช็คน้ำมันให้กับ
เฮ้ย เติมน้ำมันให้เติมไหม
เติมน้ำมันเลยไม่ต้องไปเติมนู่น นะครับ
ชายเติมไหม
ไม่เติมครับ
วันนี้ไม่เติมเลย
ก็ไม่ได้วิ่งจะเติมทำไม
ช่วงบ่ายไง
ฮะ
วิ่งช่วงเที่ยงไง
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่เติม
ครับ เออเหลือให้กันร้อนหนึ่งเพื่อเพื่อ
เติมเติมสอง วันหมดไหมพันหนึ่ง สองสองสอง
เมื่อวานพันหนึ่งไม่หมดหรอก เดี๋ยว
ก็ไม่ค่อยได้วิ่งเหรอ
อันนี้อะไร มานอนบ่อคืนหนึ่งนี่มีน้ำมูกไหลแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ทำไมไม่ไหวมันเป็นยังไง
เจอปลาใช้เยี่ยวไข่ ตัวเดินร้อยสี่สิบเดินอย่างนี้เลย
เฮ้ยระวังเอวเด้อ
โอ้เจ็บจน
เออ
จนนอนยากอยู่
ระวังเอวระวังเอว อันนี้ก็เช็ครถแล้วเอ้าแล้ว
สภาพก็ยับเลย
เออ โอ้เสียคิดตื่นเช้ามาก็เช็ครถครับเติมน้ำมันเตรียมวิ่งงานครับ ทีมงานเรา ไม่รีรอ ตื่นเช้ามาเนี่ยเช็ครถวิ่งอย่างเดียวครับ
วิ่งครับ
คือถ้าเปิดกระจกมาเมื่อไหร่นี่ได้ยินชาวบ้านบ่นแน่นอน <laughs> แต่ก็มีแต่รถมีแอร์เปิดกระจกนู่น ส่วนฝั่งนู้นก็เจ๊จอย
คนละถังพอวิ่งไหม เราจะไปดูไปพอแล้วใส่
แก้หนาวแก้หนาวโอ้อะ คอยดูว่าปีนี้เราจะได้กินหนูหรือเปล่า ปกติถ้าอยู่กับแม่โคนี่ เราต้องได้กินหนู แต่ไม่รู้ว่าปีนี้เราจะได้กินหนูหรือเปล่าเรามาอยู่กับทีมงาน เสียคริส ไม่เอาเสียศูนย์ดีกว่าเอาเสียคริสดีกว่า นี่ครับ หน้าตาเสียคริสครับ
ไม่รู้อ่ะ
ก็จะประมาณนี้แหละ
น้ำยังไม่อาบเลยครับเมื่อคืน
เดี๋ยว
โอ้โหเหม็นอะไรอ่ะ
พอ อะไร
เหม็นอะไรอ่ะ
พอสักพักหนึ่งเสียคิดก็จะหุ่นเหมือนผมแหละ พอไม่ค่อยได้หลับได้นอน <laughs> สู้ไปสู้ไปอายุยังน้อยครับ
ไอไอไอทำเสร็จ ดึกไม่พอนะมันต้องมานั่งเครียดเลยรถไม่จบอีก
ไม่ ไม่ไม่ไม่
โอ้
เราอย่าไปเครียดเราอย่าไปเครียด
เออ
คือรถรถมันเคยเป็นมาแล้วมันก็เราเราอย่าไม่ต้องไปเครียดกับมัน เราก็ คือว่าโทรหาช่างปุ๊บเราสามารถดึงช่างได้เราก็ดึงมาก่อนให้เขาช่วยเราก่อนเพราะช่างเขาก็รู้ว่า ช่วงทำงานใช่ไหมเออเราอย่าไปเครียดนอนหลับให้สบายไปเลย อย่า
หลับแบบ
ฮะ
หลับแบบไม่คิดอะไรเลยเมื่อคืน
นั่นแหละไม่ต้องคิด ตื่นตื่นเช้ามาสตาร์ทดูว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมถ้าเป็นเหมือนเดิมโทรหาช่างก็จบเราอย่าไปเครียดอะไรก็มากมาย อันนี้ให้บ่
ของพี่ไอ้ครับ
เออ
ไม่หลับเลยบอก หลับเลย
เสียเขาจัดให้ถูกไหม
นะครับ
อย่างผมเบิกกรองชุดหนึ่งอ่ะ กรองอากาศอ่ะ
ลองเอาไปเทียบดูก็ได้
ต้องต้องถอดไปเทียบบ่
ใช่
ถ้าวันนี้วันนี้ไม่ได้วิ่งเนาะหรือเสียต้องเข้าร้านไหม
ใช่ ตอนเช้าเช้าก็ถอดเอาไปเลยมั้ง ถอดเอาไปเลย
ไม่วันนี้นะต้องต้อง วิ่งอะไรไหม
วันนี้ไม่น่าจะได้วิ่งหรอกแค่มาถอดล้างไอ้นี่ เราก็ถอดกรองไว้เลยเผื่อได้แวะไปซื้อ
อ่ะโอเคเดี๋ยวจัดไปงั้น เราเรา วิ่งเราไม่มีกรองแก้วครับแต่กรองแก้วนี่ช่วยได้เยอะจริงๆช่วยแบบ ได้เยอะจริงๆครับมันมันอะไรนะครับเขาว่าอะไรนะฮะเสคิดแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับฝุ่นฝุ่นนี่เข้ากรองน้อยมากถ้าเราใส่กรองแก้วนี่ เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวบริษัทญี่ปุ่นมาเห็น วิศวะไทยใส่กรองแก้วเดี๋ยวผลิตรถมาใส่กรองแก้วแล้วทีนี้ วิศวะไทยใส่กรองแก้วครับ โอ้ แจ๋วเลย เดี๋ยววิ่งงานเราก็เบิกเบิกกรองครับ ก็ไม่เป็นไร วิ่งก็เรามีกรองอะไร ก็เดี๋ยวให้สิคริสจัดให้ หนึ่งชุด กรอง เจ็ด อี
เอฟ ซี กี่ จี เอฟ ซี อะไร
<laughs> ไหน
เอฟ ซี เก้า จี บอก
เจ็ด ซี เจ็ด ซี
ไม่ไอ้นั่นมันอะ
อะไร อะไรมัน
รหัสมันอ่ะ
<coughs> เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเบิกกรอง อากาศ ไม่ปกติ ปกติรุ่นนี้มันเยอะเนาะเขาเขาน่าจะจับให้ถูกเนี่ยมันก็เท่ากันกับตัวเนี้ย
เอฟ จี เก้า จี
ไอ ก็ร้อยเจ็ดห้าไง อันนี้ก็ร้อยเจ็ดห้า
ใช่แต่ว่า มันเหมือนกันนั่นแหละแต่บางทีหน้าเตี้ยหน้าบางมันต้องเอามากรีดด้วยนะ เขาเคยซื้ออ่ะถ้าร้านข้างนอกข้างนอกอ่ะ ถ้าไม่ใช่ของศูนย์อ่ะ
ก็ซื้อข้างนอกมันก็ปกติอยู่แล้ว ฮะ โอ้น้ำมันเยอะไปขนาดนั้นแล้วบอ
สองฝาที่ที่ขังเนาะ
โอ้ ทอทง
อ่ะพี่ชายจะเอาออกตรงไหน
ไหนออกได้ นี่ดิ
ไงอ่ะ มีอะไรอยู่ข้างในไหม
ไม่มียกเลย นี่ ว้า ว้าแรงดีอ่ะสิคิดอ่ะ ตายยกไม่เคยไหวดิ
สงสัยเจ้าของไม่เคยยกหัวเช็คนั่นเลย
<laughs> ไม่ยกไม่เคยไหว
เอาเจ็ดอีเหมือนกันดิ
<laughs> นั่นแหละ ดีดีสิคิดลองสังเกตดูรถคันนี้ดิ สังเกตดูแล้วแปลกหูแปลกตาไหม
มามา
ไม่แปลกหูแปลกตาไหม
แคบๆไงไม่รู้
มันมันมันแคบๆยังไง
เอาออกมา
<laughs> แอร์โรงแอร์ร้อนอะไรตัดออกหมดแล้ว
อยู่กับอยู่กับอยู่กับเงียบ
เอาไส้ในไปด้วยไหม
ด้วยเลย
อ่าเนาะอ่ะโอเคครับ เบิกกองครับผม เบิกกรองอากาศชุดหนึ่ง พอเราวิ่งได้ตังเราก็จะไปทำกรองแก้วเหมือนเขา
ตอนนั้นผมเอามาทำทีเดียวห้าคันอ่ะยังถูก
เออ
ที่เราทำเยอะ
เราเราก็ <laughs> โอ้ทอทง
เฝ้ารถเด้อสองตา
อะ
สองตาเฝ้ารถเด้อ
เออไม่เป็นไรหรอก มาอยู่ด้วยกันก็จะไปอีกแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้ก็กลับมาเหมือนเดิม
ตอนคือเที่ยง
<laughs> โอ้
ไปดูเดี๋ยว
<laughs> มา เดี๋ยวตาเราสองคนจะไปไหมตาจะไปนู่นไปวิ่งกันนู่นไหม
ไปหรือมั้ง
ถ้าถ้าไม่ไปนี่ผมให้เขาถอดกรองแล้วผมไม่ไป
ผมก็ไม่ไป
เออนั่นแหละ
เพราะว่า
อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเช้าเช้าครับ